โอ้ดูดอกราชพฤกษ์ร่วงสวยสีเหลือง เรากำลังเดินกลับโรงแรมสิริจากทุกคนจากตรงนี้จะเป็นกำลังหันนิดนึงเนาะ เนี่ยฮะ ถ้าตรงไปตรงเนี้ยนะก็จะเป็นศาลหลักเมือง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแยก เขาเรียกว่าแยกอะไร แยกรอบเวียงใช่ไหม อ่าก็เอาเป็นว่าพอเจอโรงเรียนบุญยวาสนะฮะ ก็เราไม่ไปตรงซอยนั้นใช่ไหมเรามาซอยอีกซอยหนึ่งติดกับโรงพยาบาลเลย นะครับตรงนี้เป็น ข้างหน้าก็จะเป็นถนนไฮเวย์ลำปางงาวทุกคนจ้ะ ซึ่งถ้าเราเลี้ยวขวาตรงข้างหน้านิดเดียวเนี่ยนะครับก็จะไปเซ็นทรัลได้แต่ ขวามือนะตรงข้างหน้านั้นน่ะ ก็จะเป็นสี่แยกสนามบินถ้าจะเลี้ยวขวานะ แต่ถ้าตรงตรงนี้จะเรียกว่าแยกโรงพยาบาลจ้ะ แล้วก็ไปก็จะเป็นแยกป่าขาม เราจะไม่ออกไปไหนแล้วทุกคนไม่มีเวลาแล้วจริงๆ อืม เมมเต็มอีก โพสต์คลิปยังไม่หมดเลยถ่ายอีก แต่ละวันขยันเกินทุกคนเห็นไหม ใช้เวลาคุ้มค่ามากเดี๋ยววันนี้จะขอ นั่ง ทานมะปรางหวาน ไลฟ์สด ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะ ซ้ายมือนี้จะเป็นลำปางค่ะโรงพยาบาลลำปาง เมื่อกี้ที่เราเดินมาก็เป็นพหลโยธิน จำถนนพหลโยธินเอาไว้ฮะทุกคนอยากก็จะไปสุดถึงนู่นเลย ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ตรงบ้านป่องนักตรงนั้นจะเป็นที่ พิพิธภัณฑ์บ้านป่องนักที่สวยมากหายากมากตรงนั้นก็จะเลี้ยวขวาไป โรงแรมสิริน้ำตกสิริเลิศลือชาได้ นี่คือรถสองแถววิ่งเป็นวงกลมเลยค่ะทุกคน เห็นไหมโรงพยาบาลลำปางด้านข้างเนาะ ถ้าด้านหน้าเขาเรียกว่าพหลโยธินใช่ไหมหรือว่าตรงนี้เรียกว่าด้านหน้าก็สุดแล้วแต่นะจ๊ะ ลำปางเมืองต้องห้ามเมืองน่ารักหนึ่งในดวงใจที่เราอยากไปที่สุดก็คือนอกจาก ที่เที่ยวสวยๆวัดพระธาตุลำปางหลวงเจดีย์ซาวแล้วเนี่ย เราอยากไป น้ำตกแจ้ซ้อนอุทยานแห่งชาติน้ำตกแจ้ซ้อนชอบมากเพราะว่าเป็นน้ำตกที่แบบ เหมือนกับคล้ายๆกับชั้นเดียวอะทุกคนไหลลงลำธารสวยมากแล้วก็มีบ่อน้ำร้อน รายรอบ นะครับ โอ้ยทุกคนดูสิเราเจอตรงนี้หน้าข้างโรงพยาบาลลำปางเรามาเจออะไรรู้ป่ะโซเมตชาปักใต้เหรอทุกคนหูตายแล้วหอมชามากเดี๋ยวเราจะต้องแบบนี้ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแซบเราจะมาแกงใต้ด้วยแล้วก็เราจะแวะมาที่นี่อีกทุกคนจ๋าจะขอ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 ชิมก่อน ทุกคนนี่ ร้านชาปักใต้ทุกคนจ๋าหอมชามากเลยอะทุกคนนี่นี่ข้างเดี๋ยวเราจะเดินไปโรงแรมสิรินะทุกคนจ๋าตรงนั้นนะตรงนี้ไม่ไกลตรงตรงนี้เขาเรียกว่าแยกแยกโรงพยาบาลแล้วเลี้ยวซ้ายไปถึงจะป่าขามเนาะพอป่าขามปั๊บก็จะเป็นโรงแรมสิริทุกคนจ๋าตรงนั้นก็จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อเจ้าทิพช้างทุกคนจ๋าไปดูสิ รถมาก นี่ฮะทุกคนจ๋าโอ้ยลูกค้าเข้าตลอด นี่ไงรถไปเกาะคาพระธาตุลำปางหลวงพระธาตุหัวกลับทุกคนจ๋า นี่ฮะจากร้านชาใต้นี่โรงพยาบาลลำปางตรงนี้ก็โรงพยาบาลเหมือนกันเหรอโรงพยาบาลลำปางเขาแยกเป็นสองฝั่งเหรอ ทุกคนบอกฉันหน่อย หรอนี่ฝั่งขวา เป็นประชาสัมพันธ์ฝั่งซ้ายเป็นตึกอำนวยการอะไรอย่างเงี้ยหรอ ไม่เป็นไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่าเราเดินไปตรงถนนไฮเวย์ก่อนแล้วกันเนาะเพื่อจะได้ ไม่หลงฮะทุกคนนั้นทุกคนมาลำปางต้องดูคลิปของพวกเรานะ ในช่องของเราเนี่ยเราจะ บอกต่อดูบ่อยๆจะได้รับรู้ว่าไปเชียงใหม่ไปเที่ยวที่ไหนเดินทะลุปุโป่งไปทะลุหลังวัดพระสิงห์จะสามารถไปประตูสวนดอกช้างเผือกได้ยังไงจะไปวัดแสนปงยังไงอะไรเงี้ยแกงต้งแกงใต้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนมุมไหนทุกคนก็จะได้ไม่หลงนะฮะแล้วก็จะได้ เออหลงรักเมืองที่เราไปเยือนมากขึ้นทุกคน คือลำปางที่เรากำลังเยือนอยู่นะครับก็จะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับลำพูนแล้วก็เชียงใหม่สามจังหวัดเขาจะเป็นเชื้อสายเชื้อเจ้าเจ็ดพระองค์ณลำพูนลำปางเชียงใหม่นะฮะก็สืบเชื้อสายมาจากเอ่อพระนางเจ้าจามเทวีนะ ก็มีเนี่ยฮะพระเจ้ากาวิละก็เป็นหลานของ เอ่อหนานเจ้าทิพช้างเจ้าเมืองเชียงใหม่นี่แหละเออเจ้าเมืองลำปางเนี่ยทุกคนซึ่งอนุสาวรีย์ก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเดินออกไปแยกป่าขามก็ถึงเลยบางคนเนี่ยมาเที่ยวลำปางภูเขาสวยมากดูสิ มีแยกลูกเล่นตรงนี้แยกป่าขามนะอ๋อที่เราเดินเมื่อวานไง ใช่ไหมจากเซ็นทรัลเดินเป็นกิโลกิโล แล้วก็อ่านั่นวัดเห็นไหมเห็นวัดยัง วัดม่อนปู่ยักษ์กับม่อนจำศีลที่พระนางเจ้าจามเทวีมาบวชเนี่ยห่างอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย แต่วัดป่าขามก็เป็นวัดงดงามของตรงนี้เหมือนกันนะเราไม่เคยมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะผ่านวัดป่าขามตรงนี้ก็ได้นะวันนี้ ใช่ไหม เราเพิ่งรู้ตรงนี้มีแยกถนนป่าขามหนึ่งอยู่ตรงนี้เองท่านเห็นเจดีย์ไหม เจดีย์วัดม่อนปู่ยักษ์วัดม่อนสันฐานนะทุกคนเดินเลยไปก็จะเป็นวัดจองคำได้ด้วยนะตรงเออเขาเรียกว่าตำบลพระบาทใกล้ๆกับ สนามบินลำปางซึ่งสนามบินลำปางก็อยู่ใน ไม่ไกลจากเมืองแค่หนึ่งกิโลเองทุกคนก็ใกล้กับโรงแรมสิริเข้าไปอีกร้านนี้หยุดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยเว้ยอุ้ยสงกรานต์เธอยาวกว่าใครเพื่อน อันนี้ต้นแปลงล้างขวดทุกคนจ๋า เห็นไหมคล้ายๆกับแปรงล้างขวดไหมละดอกมันอะ สวย ฮะเราจะเห็นทะลุกับ เนี่ยฮะเรากำลังจะทะลุถึงถนนไฮเวย์เชียงเอ่อลำปางงาว จำได้นะลำปางงาวก็คือเส้นเซ็นทรัลโลตัสบิ๊กซีแมคโคร ทางขวาเนี่ยที่เรากำลังถ่ายอยู่ก็จะไปเซ็นทรัลไปรถไฟได้เลี้ยวซ้ายก็ไปสิริโฮเทลทุกคนสิริโฮเทลโรงแรมนอนสบายมากทุกคนต้องมานะแล้วก็ไปชมมีเวลาอย่าใช้อย่าใช้เวลาเหมือนยูทูบเบอร์ช่องนี้นะจ๊ะ ช่องนี้ไม่หยุดไม่หย่อนขยันถ่ายคลิปบางทีไม่มีคนดูเพราะมันปิดกั้นมันรู้ทีหลังอ้าวมัน มันบอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์นะ อืม มีเพลงประกอบจากร้านอาหารเปิดเข้ามาในช่องมันแบนเราซะงั้นเลยไม่มีคนดูเลยคลิปนั้น แล้วก็เป็นเดือนๆด้วยนะลงคลิปไปก็ไม่มีคนดูเพราะมันลงโทษเราไงตัวที่เราไม่ได้ตั้งใจเห็นปะขยันถ่ายเกินต้องระวังค่ะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยใครเอาชีวิตของช่องเนี้ยไปใช้ทำเป็นหนังสนุกมากมีทั้งฉาก erotic ประทับใจแล้วก็โดนแบบ ด้อยค่าก็มีนะบางร้านเขาแบบ วิ่งหนีประเภทแบบว่านัดเอาไว้แล้วเบี้ยวก็มีจ้ะ อ่าแล้วก็มองตั้งแต่หัวจะหลดเท้าก็มีจ้ะ น่ารักก็มีเยอะจ้ะ อ่าสอนฟรีจ้ะทุกคนนวด ใครสนใจงานนวดนะจ๊ะบอกต่อสิ่งดีๆจ้ะ อืมดูมะกรูดที่เป็นพวงๆเลยนี่บ้านใครอ่ะ สวยเนาะ บ้านใครก็ไม่รู้สวยมาก อืมนี่เป็นลาบเป็ด ร้านลาบเป็ดน่าทานเนาะเป็นห้องแอร์อ๋อนี่วัดป่าขามทุกคน ก็จะถึงแล้วฮะแยกป่าขามก็จะถึงสิริสิริโฮเทลเราชอบมากเดินนิดเดียวออกมาก็จะเจอน้ำตกสิริเลิศลือชา อันนี้มะยมค่ะเป็นไม้มงคลนะฮะตรงวัดละเอ่อพวกแต้มจำได้ไหมที่มีมะยมหวานนะทุกคน หายากนะมะยมหวาน อันนี้ก็ช่วงมะยงชิดใช่ไหม เนี่ยสงสัยลูกมันเพิ่งหมดไปอย่างเนี้ยออกยอดใหม่ละ วัดป่าขามถึงแล้วในที่สุดก็ชะตาชีวิตให้เรามาเจอวัดป่าขามจนได้แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ไกลแล้วนะที่จะไปวัดจองคำแต่ถ้าใครจะไปจองคำอีกวัดหนึ่งที่อำเภองาวก็สี่ห้าสิบกิโลทุกคน นี่จ้า วัดป่าขามสวยมากเอกลักษณ์ นี่จ้า วัดป่าขาม ร่มรื่น อุ้ย มีโพเงินโพทองด้วยทุกคนจากนี่โพทองเห็นไหม ต้นโพแต่เป็นสีทองเห็นไหม อุ้ยหายากนะที่จะมีโพเงินโพทองอยู่ในที่เดียวกันนี่ทุกคนอันนี้โพเงินทุกคนจ้ะ โพเงินเห็นไหมไม่ไกลจากโรงแรมสิริถูกไหมเดินมาได้เลยทุกคนมาทำบุญทำความดีกันนะครับ เห็นไหมโพเงินโพทองนึกถึงอินเดียนไบเนาะก็จะตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะมีโพเงินโพทองคู่กันทุกคนจ้ะ โอ้ยหายาก อุ้ยตรงนี้ก็จะเป็นไผ่ทองทุกคนจ้ะไผ่สีทองเห็นไหม สวยนี่ยอดกำลังแตกมา สวยมากดูสิ แตกยอดใหม่แล้วทุกคน เลิศเนาะ นี่ค่ะทุกคน ต้นโพยักษ์ ล่องลอยวันสงกรานต์แล้วก็ ป่าขามก็ต้องมีต้นมะขามเนี่ยสามต้นทุกคน เข้าไปได้ไหมเขาปิดอ่ะทุกคน อุ๊ย ดูสิผักแคลสวย นึกถึงสุนารีเนาะที่เขาปลูกที่บ้านนะดูสิ สวย นี่สวยมากเลยเดี๋ยวต้องมาถ่ายให้พี่สุ อีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้อุ้ยขนุนติดลูกแล้ว ติดลูกแล้วจ้ะ เจ้าแม่กวนอิมสวยไหมสวยเนาะ เดี๋ยวผักนี้สวยมากเดี๋ยวต้องมาให้ได้อีกรอบหนึ่งนะถ้ามาไม่ได้ก็ next time แต่ทุกคน อันนี้มันเหมือนใบขนุนอะไรนะเหมือนไม่เหมือนขนุนบ้านเราเลยเนาะ เออลูกแบบมีใครมาเด็ดไปแล้วดูสิ ว่าจะถ่ายรูปผักให้พี่สุนารีอีกกล้องหนึ่งมันเต็มเต็มจนไม่รู้จะลบยังไงเลยทุกคนจ๋าพอจะโพสต์ช่องใหม่คลิปใหม่ใช่ไหมเพื่อจะได้ลบ คลิปที่เพิ่งโพสต์ไปต่อเอ่อสดๆร้อนๆอ่ะ ปรากฏว่ามันก็ต้องใช้เวลาไงกว่าจะมันจะโพสต์ successfully อ่ะ ใช่ไหมกลายเป็นจะถ่ายกระทันหันแบบนี้มันก็ไม่มีพื้นที่ให้เราแล้ว นี่ฮะออกมาแล้วนะ เห็นไหมทุกคนวัดม่อนเนี่ยฮะ วัดม่อนปู่ยักษ์เดินไปอีกนิดนึงก็ม่อนจำศีลแล้ววัดจองคำเนี่ยน่าไปมากเดี๋ยวจะต้องหาใน Google ว่าหน้าตาเป็นยังไงเพราะวัดจองคำเนี่ยดังมากทุกคนจองคำมีทั้งที่เอ่อพะเยาก็มี นะครับ ที่ อำเภองาวอ่ะเส้นทางเนี้ย ไฮเวย์ลำปางงาวเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปสี่สิบกิโลห้าสิบกิโลก็จะเป็นวัดจองคำแต่ถ้าเกิดเขาบอกจองคำที่อยู่ในเมืองลำปางเขาแค่กิโลเดียวจากโรงแรมสิริทุกคน เนี่ย สี่แยกปากขามก็ถึงแล้วอนุสาวรีย์หนานเจ้าทิพย์ช้างอยู่ตรงสี่แยกนี้เองแล้วก็โรงแรมสิริทุกคนแล้วก็เดินไปข้างหน้าก็ไปค่ายสุรศักดิ์จำได้ไหมแล้วก็ต้นหม่อนนี่ไงที่เราเก็บกิน เมื่อสองวันที่แล้ว นี่ไงต้นหม่อน ลูกสุกๆดำๆดีวัดม่อนปู่ยักษ์ แล้วไปอีกแยกหนึ่งก็แยกสนามบินไงทุกคนแล้วก็เซ็นทรัล ที่แน่ๆคือเรากำลังจะถึงโรงแรมสิริย้ำอีกทีหนึ่งซ้ายมือสี่แยกปากขามเดินเข้าไปพหลโยธินไง ที่ไปเจอไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนแล้วก็แก้วแหนมเนืองนี่ฮะ Tourist Attractions ตามนี้เลยไม่พูดเยอะดูเอาเองทุกคนไปไหน อ่า ถึงสี่แยกนี้เราเราจะแบบ จำขึ้นใจเพราะว่าขวามือนี่เป็นเขาเรียกว่าถนนวชาวชิราวุธดำเนินไปวัดม่อนจำศีลม่อนปู่ยักษ์เข้าไปทางนี้ก็ได้ฮะมีซอยเล็กๆหรือจะเลี้ยวขวาไปตรงนี้ฮะตรงไปเลย ม่อนปู่ยักษ์แล้วก็มีศูนย์ธนบดีใช่ไหม ศูนย์อินทราเซรามิกอะไรประมาณเนี้ยฮะเขาจะมี เครื่องปั้นอุ้ยดูสิสวยงาม เดี๋ยวเราเดินไปเลยนะทุกคนตรงไปนะ เข้าสิริเลยนะ ทุกคนนี่สี่แยกปากขามนะ เรากำลังอยู่บนไฮเวย์นี่ฮะ ข้ามมาสิริโฮเทลแล้วก็ที่เราข้างหน้าเราที่เห็นอยู่เนี่ยก็ไปวัดอะไร ป่ารวก ค่ายสุรศักดิ์มนตรีบ้านป่องนักแต่ขวามือนี้เป็นอนุสาวรีย์หนานเจ้าทิพย์ช้างนะย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นเดินไปประมาณไม่กี่ก้าวก็จะเป็นทางเข้าเลย โรงแรมสิริค่ะทุกคน ตามมานะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นเลยระวังรถด้วยทุกคน ตรงนี้เป็น นี่ฮะสนามบินเห็นไหมเซ็นทรัล ลำปางก็ตรงไปตรงนี้ฮะ ทุกคนไม่งงนะพูดเยอะให้ข้อมูลเยอะไปหรือเปล่า หืม ดูลำธารธรรมชาติมากเลยเนาะ ไปเดินต่อ เดี๋ยวจะพาไปที่หนานเจ้าทิพย์ช้างทุกคนใครที่ไม่ได้มาสักการะ ที่นี่นะครับถือว่ายังมาไม่ถึงลำปางอย่างแท้จริงนะฮะซึ่งใกล้กันเลยกับโรงแรมสิริทุกคน นี่มีผักบุ้งด้วยหญ้าสวยนะ อืม นี่ฮะ อนุสาวรีย์ พ่อเจ้าทิพย์ช้างทุกคน บางคนบอกว่าทำไมไม่ไปรีวิวโรงแรมอีสานมันก็ไปอยู่นะนานๆทีทุกคนนั่งรถไฟไปเนาะ นี่สดุดี วีรชนผู้กล้าเขลางนครคือโรงแรมไหนสนใจอยากให้เราไปรีวิวไปบอกต่อสิ่งก็ติดต่อมาได้นะอืมเพราะบางโรงแรมเราติดต่อไปเองก็มีเขาก็จะหยิ่งเล่นตัว เขาจะมาหลอกขอดูช่องก็มี ก็มีค่ะทุกคนโทรไปผู้จัดการไม่อยู่ผู้จัดการไม่ว่างผู้จัดการหลับผู้จัดการประชุม เจ้าของไม่อยู่เจ้าของไม่ให้เบอร์ติดต่อไม่ได้เดี๋ยวเขาจะด่าอะไรประมาณนี้ก็จะมีคนรับสายแปลกๆก็เลยก็กลายเป็นฟ้าดินก็จบแค่นั้นฮะก็ไม่ต้องไปฮะ เราก็ได้จะมาโรงแรมดีๆอย่างโรงแรมสิริเนี้ย เรียกว่าโรงแรมหนึ่งในท็อป เลยทุกคนที่ดีที่สุดนะเพราะไม่งั้นเราคงไม่มาแน่นอนนะทุกคนนี่ฮะอนุสาวรีย์เจ้าพระยาสุรวลือชัยสงครามทุกคนจ้า สาธุครับทุกคน นะครับ พระเทพทรงเสด็จมาเปิดที่นี่นะครับทุกคน แล้วก็มาเททองโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณพระสังฆราช แล้วก็ พระพันปีหลวงเคยเสด็จมาพิธีเปิดทรงเปิด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ปีที่ หนังเรื่องบ้านสีดอกรักไอพี่เบิร์ตนวรัตน์ยุคนั้นจารุณีสรพงษ์ตกเหวที่เชียงรายจำได้ไหมปีสองเจ็ดก็คือเป็นปีที่เอ่อพระพันปีหลวงเสด็จมาเปิดที่นี่อย่างเป็นทางการก็คืออนุสาวรีย์ นะครับ งานเจ้าทิพย์ช้างนี่ฮะทุกคนถนนเห็นไหม ออกไปเลี้ยวขวาก็สิริโฮเทลเลย เสียดายเมมเต็มทุกคน อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ฮะนี่เป็นคล้ายๆเป็นกระท่อมที่หนานเจ้าทิพย์ช้างเคยมา มาอยู่มาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไปไปโรงแรมสิริกัน จะได้รู้ว่าใกล้กันมากๆเลย เราต้องรู้จักบุญคุณฮะ คนที่เคยนะฮะสถาปนาความเป็นปึกแผ่นนะครับกอบกู้อิสรภาพให้กับแผ่นดินเนี่ยฮะ นะครับ เมือง นครลำปางหัวเมืองฝ่ายเหนือเนี่ยเพราะว่าหนานเจ้าทิพย์ช้างนี่แหละเป็นคนสู้ ปกป้อง นะครับแต่ชื่อของท่านอาจจะเรียกยากนะเจ้าพระยาสุรวลือชัยสงครามแต่เราเรียกว่าทิพย์ช้างหนานเจ้าพ่อเจ้าทิพย์ช้างทุกคน เป็นหนังจำได้ไหมสมัยสมบัติเมธานีเป็นพระเอกหนังเรื่องทิพย์ช้างไปเสิร์ชหาใน YouTube ดูได้เลยประวัติเกี่ยวกับ ทิพย์ช้าง เห็นไหมตรงนั้นน่ะแยกปากขามไฟแดงเขียวๆอ่ะ นี่เลย เอ้าดับไปแล้ว ทุกคนจอดับแบตจะหมดทุกคนอ่ะให้ถึงโรงแรมสิริแล้วกัน นี่ไงออกมาก็จะเห็นป้ายสีฟ้าๆโรงแรมสิริ ถ้าเดินเลยไปก็เป็นค่ายสุรศักดิ์มนตรีและบ้านป่องนักแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปพหลโยธินก็เข้าเมืองพรุ่งนี้เราจะไปกินแกงใต้นครศรีตรงห้าแยกนะฮะเป็นแกงใต้นครศรีแห่งเมืองลำปางทุกคน อืมสมาคมศิษย์เก่าลำปางอยู่ตรงนี้ สีชมพูนะครับโรงแรมสิริจะสีชมพู หนูน่ะป้ายอยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหมที่มีรถออกมานั่นแหละป้ายสิริโฮเทลแต่เราเข้าทางนี้ก็ได้ครับทุกคน แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงเลยจากห้องพักของเรา นะครับโรงแรมสิรินะครับ ช่วงนี้ก็มีป้ายประกาศเลือกตั้งไม่รู้รำคาญสายตามากพวกนี้เนาะ เราก็เลือกคนดีอะนะครับ ชอบคนดีอย่าไปชอบคนไม่ดีเราก็เลือกคนดีๆเป็นตัวแทน ทั้งระดับท้องถิ่นแล้วก็ระดับชาติถูกไหม นักการเมืองดีคนไหนเราก็เลือกไม่ดีเราก็อย่าไปชอบ เนี่ยเราเข้าได้ถองสองทางอ๋อนี่มีต้นมะปรางด้วยเห็นไหม มีมะยมบ้านนี้มีมะปรางด้วยสิ ที่นี่เขากินกันแบบเบื่อแล้วฮะทุกคน นี่ฮะมะปราง นี่ฮะทุกคนทางเข้าถึงละ ต้นสะเหลาตะแบกเนี่ยฮะ เข้าทางนี้ก็สะดวกดีมีภูเขา สวยๆนะครับ นี่จ้าถึงแล้ว เห็นไหมฮะสงบสวยงามอย่างกับวิมานดินทุกคนจ้า มีความเป็นส่วนตัวเป็นที่รักของ นักเดินทางฮะบรรยากาศดีมากโอเคเนาะ